วันนี้จะพาทุกท่านครับผมมาเที่ยวทะเลชะอำ พูลวิลล่าทะเลชะอำ ให้เสียงภาษาไทยโดยอีแรง อีแห้งทั้งปอดนี่บ่ เคยได้ยินแต่อินทรี อีแห้งก็มีบ่ ให้เสียงภาษาไทยโดยอีแรง ดอกซากุระ บ้านพักพูลวิลล่า ที่พักผ่อนไม่ไกลจากกรุงเทพ พูลวิลล่า ทะเลชะอำ และที่นี่ก็คือทะเลชะอำ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ท่านดูครับผม สำหรับบ้านพักที่เรามาพักกัน วันนี้ก็มีโอกาสมาพักแบบหมู่คณะนะครับ สำหรับหลังนี้ก็อยู่ได้ประมาณ 10 กว่าท่านได้ครับผม 10 กว่าท่านได้ สบายๆครับผม ใหญ่ มีห้องครัว สำหรับท่านที่ชอบทำกับข้าวก็สามารถซื้อมาทำกินเองได้ครับ แต่สำหรับทริปเรามาวันนี้ก็คือสั่งครับผม ทางโรงแรมเขาจัดการให้ ไม่ได้ทำกินเองครับ ท่านไหนชอบทำกับข้าวก็ทำกินเอง ก็อร่อยแบบถูกใจตัวเอง แล้วก็ประหยัดไปในตัวด้วยครับผม อยากทานอะไรกินอะไรก็สามารถเอามาทำกินเองได้ ห้องใหญ่ครับผม ห้องนั่งเล่น มีเครื่องเสียงให้ร้องคาราโอเกะให้ด้วยครับผม ห้องนอนก็ห้องใหญ่สามห้องข้างล่างครับผม ใหญ่นอนได้หลายคนครับ สำหรับข้างบนก็เป็นห้องเล็กครับผม ข้างบนเป็นห้องเล็กเนี่ย นอนได้สองท่าน ก็วิวครับผม วิวข้างบนก็สุดยอดทีเดียวครับผม นี่แหละเขาบอกว่าวิวสันมองเห็นทะเลเลยครับผม ด้านข้างนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำครับผม สำหรับเล่นน้ำทะเลมาแล้วก็มาเล่นสระว่ายน้ำข้างบนนี้ได้เลย จะมาเป็นหมู่คณะหรือว่ามาแบบครอบครัว หรือว่ามาแบบคู่รักคู่รสครับผม ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มาขี่ม้ากันครับ นี่คือจอมยุทธเด้ <laughs> ยอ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  อย่าห่าวไหมล่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งม้าขาอ่อน <laughs> เงี้ยน่ะ เราย้อนบ่เหรอ <laughs> ครับ สำหรับทะเลตอนเย็นก็น้ำจะอยู่ลึกหน่อยนะครับผม แต่พอตอนเช้ามาน้ำจะหนุนขึ้นมาถึงนู่นแล้วครับเก้าอี้ที่วางไว้เลยครับผม ช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยไม่เหมือนกันครับ รอดูช่วงเช้าเลยครับผมว่าน้ำมันจะขึ้น ถึงเก้าอี้ที่ผมพูดไหม ที่เรามาตอนนี้ครับผมก็ก่อนแผ่นดินจะไหว5 วัน หลังจากกลับไป5 วันแล้วแผ่นดินไหวเลยครับ ถ้ามาช่วงแผ่นดินไหวก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันครับ พาดูช่วงยามเย็นครับผม นะครับเตรียมอาหารไว้ตอนเย็นครับก็ เป็นพวกอาหารทะเล นี่คือบรรยากาศตอนเช้าครับ มาดูน้ำทะเลกันนะผมว่ามันจะขึ้นมาถึงไหน นอนกลางคืนนะผมเสียงน้ำทะเล ดังโซ่โซ่โซ่ทั้งคืนนะผม มันขึ้นมาผมนี่ครับผมเก้าอี้ที่เราเห็นเมื่อวานนี้ครับผมขึ้นมาถึงเก้าอี้เลยทีเดียวครับผม น้ำทะเลตอนเช้านี่จะขึ้นมา ไม่รู้ว่าปกติจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าใกล้ จะแผ่นดินไหวหรือไงก็ไม่รู้นะ <laughs> นี่ครับผมมันขึ้นมาถึงนี่เลย ตอนเช้าครับบรรยากาศตอนเช้า รับลมทะเลฟังคลื่นจากทะเล ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับมองเห็นลำไรลำไร บรรยากาศดีครับผม เรามาก่อนแผ่นดินจะไหว5 วัน หลังจากกลับมาแล้ว5 วันก็ไหวเลย นี่ครับผม มาดูกันเนี่ยทะเลขึ้นมาถึงนี่เลย และนี่ก็คือพูลวิลล่าทะเลชะอำ ถ้าไม่มีแผ่นดินไหวไม่มี สึนามิ ก็น่า มาครับผม บรรยากาศสวยงาม รับลมทะเลยามเช้า ทะเลบางทีก็มองดูสวยงามครับผมมองเห็นดวงอาทิตย์ลำไรลำไร มองอีกแบบก็น่ากลัวเหมือนกันนะผม ไม่รู้ว่า ภายใต้คลื่นทะเล มีสิ่งมหัศจรรย์อะไรบ้าง ขอบคุณทุกท่านผมที่เข้ามารับชมด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าส่งท้ายกับบรรยากาศสวยงามไปพร้อมกัน